สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มาดูพระอาทิตย์กันนะ มาดูแสงพระอาทิตย์หน้าบ้าน ควบคู่กับเสียงนกเขานก ร้องนะ รับแสง วันใหม่ เช้าๆยังไม่ทำอะไรนะ ก็นั่งสูดอากาศบริสุทธิ์ไปก่อน ชีวิตบ้านนอกบ้านนอกไม่ต้องอะไรมาก ไม่เหมือนชีวิตในเมือง ไม่ใช่มันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะ สังคมหมู่มากมันก็ จะ ไม่ค่อยมีระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ก็ไปตามแรง โน้มถ่วงของโลกความร้อนนะ ยิ่งโลกร้อนอารมณ์ก็เปลี่ยน เปลี่ยนง่ายนะ ถ้าโลกร้อนมากไปเรื่อยๆ อารมณ์คนก็จะเปลี่ยนมาก สมใจก็ไม่คิดจะ ไปยุ่งเหยิงกับไอ้ความเปลี่ยนแปลงอะไรมากๆแบบนั้นนะ หาที่ที่เราควรจะอยู่ ตั้งหลักให้ได้ก่อนที่ชีวิตเราจะ ทำงานไม่ได้นะ ซึ่งก็สำเร็จมาแล้ว ค่อนชีวิตแล้วจ้ะ อันนี้ก็มานั่งดูนะ นั่งดูความสำเร็จ ไปเรื่อยๆในแต่ละวัน ชีวิตคนเรามีโอกาสทำงานได้เพียงตั้งแต่อายุยี่สิบถึง หกสิบปี ถ้าเลยหกสิบปีนี่ก็เยอะแล้วนะ ถ้าอย่างมากๆ อย่างบางคนทำไม่ได้นะ ห้าสิบปีเศษๆนี่ก็ทำไม่ได้แล้ว ของสมใจนี่หกสิบปีนะ ที่ทำงานแบบเข้มแข็งมา ถ้าเลยจากนั้นแล้วเป่านะ มันไม่ไหวแล้ว เราจะไป ฝืนสังขารก็ไม่ได้หรอกนะ วัยมันถึงเวลา เราก็ต้องสังวรตัวหนึ่งของเรานิดนึงว่า อายุยังน้อยๆทำงานพยายามเก็บเงินเก็บทองสร้างฐานะให้ได้นะ ถ้าว่าอายุน้อยๆเราสร้างฐานะไม่ได้ ถ้าหกสิบปีไปแล้วนี่ยากนะเพื่อนๆยากมากๆเลย แข็งอะไรก็แข็งได้นะแข็งสังขารแข็งไม่ได้นะเพื่อนๆถ้าเรามัวหลงผิด คิดว่าแรง ยังมีอีกเยอะ ใช้ไปก่อน ไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักสร้าง ให้เป็นปึกแผ่นถ้า อายุย่างเข้าห้าหกสิบแล้วยากจ้ะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่สมใจ ได้รับมาแล้วนะจากแต่ต้นแต่สมใจก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวมานานแล้วด้วย ไม่เคยหลงไหลกับของรอบข้างนะ เอาแค่พออยู่ได้ ในแต่ละวัน และเป้าหมายมันก็ไปถึงได้ไม่ยากทั้งๆที่เราไม่มีความรู้อะไรนะ ความรู้ป สี่ แต่ความคิดเรามากเกินนั้นนะ หรือแม้แต่ทุกวันนี้สมใจยังคิดล้ำยุคไปให้ลูกอีก ความคิดที่เรานะ คิดแล้วทำให้ได้ คิดให้ดีทำให้ได้ เพราะถ้าว่า เรามีเหลือเฟือเอ้ยฉันมีเหลือเฟือแล้วฉันจะเที่ยวฉันจะสบาย มันก็ได้แค่ไปสบาย มันสบายจริงหรือ กินอิ่มนอนหลับ แล้วไปเที่ยว สบายจริงหรือเปล่าสมใจก็ไม่รู้เพราะสมใจไม่เคยไปเที่ยว สมใจเสียดายเงินนะ จะหมดไปโดยไร้ค่า มีอะไรก็เอาตั้งตั้งไว้ อย่าให้แรงของเราสูญเปล่า ถ้าเราไม่มีลูกได้ แต่ถ้าเรามีเงินเยอะ หลายล้านละหลายหลายล้านก็ได้นะ ได้อยู่ แต่สมใจแรงน้อยนะ หาได้เท่าไหร่ก็เอามาตั้งเอามาปั้นเอาไว้ให้เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะทุกวันนี้สมใจก็ไม่ได้ทำอะไรสมใจก็ใช้ ดอกเบี้ยบนแผ่นดินที่ที่สมใจสร้างเอาไว้นะ ได้จากยางบ้างจากปาล์มบ้าง หรือบางครั้งก็ได้จากต้นหมากรากไม้ เราก็ได้กินได้อาศัยพอแล้ว ในชีวิตนี้ ไม่ต้องไปร้องเล่แห่กระเชิงหาที่ไหนนะ คลิปนี้ก็ บรรยายความรู้สึก ที่ได้ทำมาแล้วคิดว่าไม่ผิดนะ ให้เพื่อนๆชมอีกคลิปหนึ่ง เพราะตราบใดที่เรายังลุกขึ้นมาแล้วยังเห็นแสงตะวันยังเห็นแสงจันทร์ เราก็ยังต้อง ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า สายตาเราจะมองอะไรไม่เห็นนะ หรือชีวิตเราก็คงจะไม่มีแล้วหมดไปแล้ว นั่นคือการจบสิ้น แต่ตราบใดที่เรายังหากินได้อยู่ยังต้องกินต้องใช้ สมใจไม่เคยถลำนะไม่เคยถลำไปกับ ของรอบกายที่ไม่จำเป็นคิดว่ามัน ทำให้สมใจหมดไป โดยไม่มีแก่นสารไม่เอานะสมใจไม่เอาแต่ถ้าสมใจมีเยอะๆถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็อาจจะได้เที่ยวบ้างนะ ไม่ได้เที่ยวไม่เป็นไร ดูเพื่อนๆเอาใน YouTube ก็ได้รอบโลกเลยนะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆบางท่านที่ได้เที่ยว เช้านี้สมใจทำได้ทำลงมาให้เพื่อนๆชม มีพระจันทร์ก็ต้องมีพระอาทิตย์นะ ดูพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆ น้องแมวก็เข้าไปในบ้านหมดแล้ว ตอนนี้ยางก็กำลังจะผลัดใบและใบใหม่ก็กำลังแตก มันยังไม่สวยนะ มันกระดำกระด่าง เขียวมั่ง แดงบ้าง อ่อนบ้าง เดี๋ยวถ้าว่ามันอ่อนหมดทั้งทั้งหมดนะมันจะงอกขึ้นมาสวย ตอนนี้ยังดูไม่รู้เรื่อง เพราะว่า มันยังผลัดไม่หมด บ้านสมใจใบผลัดทีหลัง ฝ่ายอีสานเขาผลัดก่อนนะ ผลัดก่อนเป็นเดือนเลย ใช่ไหม ฟังเสียงนะรถเครื่องขับมาอย่างเร็วเลย เสียงดังลั่นเลยเห็นไหม ได้ยินไหม นี่ก็คือบรรยากาศนะ บรรยากาศของวัยรุ่นหนุ่มสาว เขาออกจากบ้านได้เขาก็ ซัดเต็มเหนียว มันไม่ใช่รุ่นสมใจนะ มันรุ่นเด็กๆไปแล้ว เราก็ได้แต่นั่งดู พระอาทิตย์จะขึ้นพ้นแสงพ้นยอดยางไหม แล้วจะมองเห็นไหม เห็นไหม ไล่นี่สมใจก็ขอจบ ตรงพระอาทิตย์ไม่โผล่เนี่ยนะ เพราะว่าบ้านสมใจพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาก็คงจะดูแสงไม่เห็น ขอจบและกล่าวคำว่าสวัสดีตรงนี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้า